เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเองสวยคุ้มเกินราคามาก นิสสันซันนี่ บี สิบสี่ ครับ ตัวท็อปตัวนอกครับ สภาพดีภายในเบาะหนังทั้งคัน กระจกไฟฟ้าสี่บานครับสะอาดสมบูรณ์เหมือนใหม่เลยครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับในสภาพนี้คุ้มๆไปขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย ภายนอกสีสันยังเงางามครับ เงาฉ่ำรอบคันเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกแปดนู่นเลยครับ ภาษีเต็ม เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มนวล เครื่องดีไม่ควัน เดินทางไกลได้สบายครับ ไม่มีปัญหาครับ เที่ยวขับเดินทางกลับบ้านจากจังหวัดปีใหม่สบายๆ ความร้อนนิ่งไม่มีปัญหา ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยครับล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางยังดอกดีใช้กันได้อีกยาว กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ก็ไม่ถึงกับหนาวครับก็มีเช็คบ้างครับ ก็ไม่ ถึงกับฉ่ำมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเย็นนะครับ ยังเย็นอาจจะรีเช็คน้ำยานิดหน่อยครับ แอร์ยังเย็นยังมีความเย็น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เครื่องหัวฉีด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ ภายใน สิบห้า วันหลังรับรถ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ที่การดูรถอยู่นครปฐม เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ